พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า 84,000 พระธรรมขันธ์ เขียนออกจากกาย วาจาใจนี่เอง ได้ยินไหมล่ะข้างหลังฮะ ปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติกายวาจาใจ รักษาศีลก็ศีลของกายศีลของวาจาศีลของใจ พระพุทธองค์บัญญัติ กายวาจาใจนี่แหละ ขึ้นมา ให้โลกปฏิบัติตามให้คนปฏิบัติตาม ผู้ใดนำเอาพระธรรมคำสอน รู้จักไหมล่ะพระธรรมคำสอน คือกายวาจาใจย่อลงมาอยู่ ขันธ์ห้า ใช่ไหมล่ะขันธ์ห้าอันเดียว ผู้ไปใดปฏิบัติขันธ์ห้าก็เรียกว่าปฏิบัติกายวาจาใจ ผู้ใดนำเอา กายวาจาใจปฏิบัติก็เรียกว่าเราปฏิบัติธรรม เนี่ย ผู้ใด นำเอาธรรมไปปฏิบัติผู้นั้นก็ได้เป็นพระสงฆ์ พระอริยสงฆ์ ผู้ใดนำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้า คือกายวาจาใจไปปฏิบัติผู้นั้นก็เรียกว่าพระสงฆ์ เข้าใจไหมล่ะ เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว ดีอะไร กายดี วาจาดีใจดีท่านก็เป็นผู้ปฏิบัติดี ยกกายข้ามโคตรปุถุชน ยกวาจาข้ามโคตรปุถุชน ยกจิตข้ามโคตรปุถุชน เราก็ได้เป็นอริยชน อริยบุคคล ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวนี้ยังเป็นปุถุชนอยู่ ปุถุชนแปลว่าคนหนา ใช่ไหม กิเลสหนาตัณหาหยาบ <laughs> เราก็เอากายเรายกข้ามโคตรปุถุชน เอาวาจาข้ามโคตรปุถุชน เอาจิตข้ามโคตรปุถุชน เราก็ได้เป็นอริยชน หรือเป็นอริยบุคคล เดี๋ยวนี้เป็นปุถุชนหรือเป็นอริยะ ฮะ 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 โอ้ปุถุชนเขาก็เรียกว่าเปรตนี่แหละ เปรตชนตัวเปตุปูตุแปลว่าเปรต ถ้าแปลเป็นไทยนะนี่เปรตชน ภาษาบาลีก็เรียกว่าปุถุชนใช่ไหม เปลี่ยนได้ เปลี่ยนเดี๋ยวนี้ได้ไหม เปลี่ยนจากปุถุชนเป็น อริยชน ทำกายให้ดีเดี๋ยวนี้ กายดีหรือยังนั่งอยู่เนี่ย แหมกลัวจะเป็นเปรตเหรอ <laughs> วาจาดีหรือยัง ใจดีหรือยัง เราก็ได้เป็นอริยชนขึ้นมาง่ายไหมล่ะ เปลี่ยนได้ไหม ใครยังเปลี่ยนไม่ได้ แหมเงียบเลยกลัวจะเป็นเปรตชน ปุถุชนหรือเปรตชนคนกิเลสหนาตัณหาหยาบ ถ้ามาเอา กายวาจาใจมาปฏิบัติเราก็ได้เป็นอริยชน หรืออริยบุคคลขั้นต้น เรียกง่ายๆอีกเรียกว่าพระโสดาบัน แน่ อยากเป็นไหมล่ะพระโสดาบัน เป็นผู้มีกายดีวาจาดีใจดี ก็ได้เป็นอริยชนขึ้นมา หายหรือยังหายสงสัยหรือยัง ปุถุชนคือ คนที่ กายไม่ดีวาจาไม่ดีเอากายไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามอยู่ใช่ไหมล่ะ เอาวาจาไปพูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาพูดเพื่อเจอเหลวไหลไหลสละอยู่ เอาใจไปโลภอยากได้ของเขาอิจฉาพยาบาทบุคคลอื่นสัตว์อื่นอยู่ เห็นว่าบาปไม่มีบุญไม่มีเขาเรียกว่าปุถุชน เข้าใจไหมล่ะ อยากเป็นอริยชนไหม ก็เปลี่ยนพลิกทันที ทำกายให้ดีไม่เอากายไป ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ไม่เอาวาจาไปพูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาพูดเพื่อเจ้อเหลวไหล ไม่เอาใจไปโลภอยากได้ของเขาอิจฉาพยาบาทบุคคลอื่นสัตว์อื่นเราก็กลายเป็น อริยชน บุคคลผู้ประเสริฐได้ยินไหมล่ะ ประเสริฐหรือยัง ฮะ สาธุแรงๆแหม ได้เป็นบุคคลผู้ประเสริฐหมดแล้วอริ อริแปลว่าข้าศึกศัตรูแปลว่ากิเลส นะยะแปลว่าไกลแปลว่าห่าง ชนแปลว่าพวกเราเนี่ยเรียกอริยชน แปลว่าบุคคลผู้ไกลจากกิเลส ห่างไกลจากกิเลส จึงเปลี่ยนชื่อเรียกตัวเองใหม่ว่าอริยชน หรืออริยบุคคล เข้าใจ ได้เป็นอริยชนหรือยัง สาธุแรงๆ ใครยังเป็นเปรตชนอยู่ เป็นไหมพวกนี้เป็นเปรตไหมเนี่ยฮะ <laughs> ไม่มีใครอยากเป็นเปรตชนเลยใส่หัวหมดเลย <laughs> นี่ง่ายๆนี่นะหรือท่านเรียกว่าผู้ปฏิบัติดีแล้ว กายดีวาจาดีก็เรียกว่าเป็นภิกษุ ในธรรมในวินัย แน่ ในธรรมในวินัยของพระพุทธเจ้าแล้วเป็นผู้มีกายประเสริฐวาจาประเสริฐใจประเสริฐ แค่นี้มาวันนี้ มา บอกทางให้เราออกจากปุถุชน จำได้ไหมล่ะ คนหนาคนกิเลสหนาตัณหาหยาบ ตายไปแล้วต้องไปตกอบายภูมิทั้งสี่ เปลี่ยนให้มาเกิดมากลับใจมาเป็นอริยชนบุคคลผู้ประเสริฐหรือเป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าผู้ปฏิบัติตามธรรมตามวินัย ธรรมวินัยก็มีกายวาจาใจนี่เอง นะผู้ปฏิบัติตามธรรมตามวินัยก็เรียกว่าพระสงฆ์ เป็นผู้ประเสริฐนี่ก็เป็นพระหมดแล้วนะเนี่ยได้ยินไหมล่ะไม่ใช่แถหัวโลนโกนคิ้วห่มผ้าเหลืองอยู่ข้างหน้าเนี่ย ยังทำไม่ ผิดศีลผิดธรรมอยู่ เขาก็เรียกชื่ออื่นเหมือนกันนะเนี่ยพระ ถ้าอยากไปถือเงินถือทองอยู่ ทำผิดศีลผิดธรรมอยู่ ไปโกหกหลอกลวงอยู่ ว่าไม่ให้สูบบุหรี่ก็ไปขโมยสูบบุหรี่อยู่เขาเรียกว่าปุถุชนสงฆ์ ได้ยินไหมเป็นพระก็เป็นปุถุชนสงฆ์ เป็นโยมก็เป็นปุถุชน ไปเป็นพระก็เป็นปุถุชนสงฆ์ บวชมาอุปัชฌาย์ยัดให้เป็น สงฆ์ด้วยกันทั้งหมดเข้าใจไหมล่ะเป็นพระสงฆ์ด้วยกันทั้งหมดแต่หากว่าไปปฏิบัติกายไม่ดี วาจาไม่ดีใจไม่ดีอยู่ก็เรียกว่า ปุถุชนสงฆ์ ผู้ไป ปฏิบัติกายดีวาจาดีใจดีก็เรียกว่าอริยสงฆ์หรืออริยบุคคลวันนี้ ย่อๆแค่นี้นะ ให้เรา เปลี่ยนจากเปรต ไปเป็นอริยะเป็นพระเป็นผู้ประเสริฐ เป็นอริยบุคคลบุคคลผู้ประเสริฐเขาเรียกว่าพระด้วยกันทั้งนั้น เอาละทีนี้ให้โอวาทแค่นี้ พอปิดอบายภูมิได้หมดแล้ว เอาต่อไป ก็จะให้พร ตั้งใจรับพรนะ รับไม่รับก็ได้ตั้งแต่เราบริจาคทานเราทานเรารักษาศีล ภาวนามาแล้วเราก็ได้พรอันประเสริฐให้เจ้าของแล้วล่ะ เอาเชิญรับพร ยะถาวริวหาปุระปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยธามณิโชติละโสยธา
สัพพิติโย วิวัชชันตุ
สัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีดีขายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง กาเลดะตันติสัพปัญญาวารัญญูวิตมัชฌลา กาเลนะดินังอริเยสุ สุภูเตสุจานิสุ เวปัสสนามนาตัสสะ โหติทักขินาเยตถาอนุโมทันตุเววยาวัจจังกโลนติวา นาเตนาดาภินาโอนาเตปิปุญญสสะภาคิโน ตัสสมาดาเดอปติวานจิตโตยาธาดินังมหาพลัง ปุญญานิปะละโลกัสสมิงปฏิทาหนติ ปานินันติ ภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติ ภาวันตุเต เอายอดเสร็จหรือยังนอกกฐินนะ จะได้ประกาศให้คนทราบ คนที่มาทานเอาระยะนี้ รอฟังยอดกฐิน
สรุปยอดกฐินสำนักสงฆ์ถ้ำผาขาวคีรีวงกลดในปีพุทธศักราช 2563 มียอดเงินทั้งสิ้น 3,693,221 บาท 50 สตางค์ ขอเชิญทุกท่านที่รับรู้และมีส่วนในบุญนี้ อนุโมทนาในมหากุศลนี้ร่วมกันนะครับ
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญ กุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญ ทุกคน ผู้มีบุญ ทุกคน ผู้มีบุญ ทุกคน
ขอกราบอนุโมทนาบุญกับยอดกระมิตรทุกท่านนะครับ สาธุครับคุณผู้ชมครับภาพที่ผ่านไปนั้นนะครับต้องยืนยันเลยครับว่าโลกนี้ขาดกัลยาณมิตรไม่ได้ความสำเร็จของงานพระพุทธศาสนาก็อยู่ที่ยอดกระมิตรเช่นกันนะครับดังนั้นบุคคลที่เป็นกระมิตรนั้นถือว่าเป็นบุคคลสำคัญครับที่คอยชี้แนะคอยชี้นำคอยให้โอกาสกับบุคคลและสรรพสัตว์ทั้งหลายได้มาร่วมกันทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีเก็บเสบียงบุญเอาไว้ใช้ในชีวิตทั้งปัจจุบันและในอนาคตในวัฏสงสารอันยาวไกลเพื่อมุ่งสู่จุดหมายปลายทางนั่นคือพระนิพพานครับต้องขอกราบอนุโมทนาบุญและชื่นชมกับยอดกมิตรทุกท่านอีกวาระหนึ่งนะครับ